สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยครับ นี่คือสรุปข่าวสารล่าสุดในตลาด Crypto ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ สิบเอ็ด Altcoin Season Index อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สภาวะตลาดโดยรวม แรงเทขายและความผันผวนสูง ราคาร่วงลงอย่างหนัก ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลาด Crypto เผชิญกับแรงเทขายอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน Bitcoin BTC ราคาดิ่งลงอย่างมาก และทำสถิติต่ำสุดในรอบหลายเดือน โดยหลุดระดับ เก้าหมื่น ดอลลาร์ และลงไปแตะระดับประมาณ แปดหมื่นแปดร้อย ถึง แปดหมื่นสองพันหกร้อย ดอลลาร์ ก่อนจะมีการฟื้นตัวเล็กน้อยในวันเสาร์ โดยการร่วงลงนี้ส่งผลให้ผลกำไรที่สะสมมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูกลบออกไปเกือบหมด Ethereum ETH ร่วงลงตาม BTC โดยราคาลงไปแตะระดับประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ Altcoins อื่น ๆ ได้รับผลกระทบเช่นกัน โดย Litecoin LTC XRP Cardano ADA และ Solana ร่วงลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า การล้างพอร์ต มีการล้างพอร์ตมูลค่ารวมเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วทั้งตลาด สะท้อนถึงการซื้อขายที่ใช้ leverage สูง และความตึงเครียดของตลาด ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อตลาด ความกังวลด้านเศรษฐกิจมหภาค macro factors ความกังวลเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่ลดลง และความผันผวนในตลาดโลก รวมถึงตลาดหุ้นที่เชื่อมโยงกับ เอ ไอ หรือเทคโนโลยี ได้ส่งผลให้นักลงทุนอยู่ในสภาวะลดความเสี่ยง risk off ความรู้สึกกลัวอย่างรุนแรง extreme fear ดัชนีความรู้สึกของนักลงทุน Crypto อยู่ในโซนกลัวอย่างรุนแรง โดยมีความต้องการการปกป้องความเสี่ยงขาลงที่ระดับ เก้าหมื่น ดอลลาร์ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และแม้กระทั่ง แปดหมื่น ดอลลาร์เพิ่มขึ้นอย่างมาก การเทขายจากรายใหญ่ มีรายงานว่านักลงทุนรายใหญ่ Whales และผู้ถือครองระยะยาวบางส่วน ได้เริ่มขายทำกำไรออกมา ซึ่งเป็นแนวโน้มที่มักเกิดขึ้นในช่วงท้ายของวัฏจักรตลาดกระทิง ข่าวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ อี ที เอฟ ใหม่ กองทุน อี ที เอฟ ที่อ้างอิง Dogecoin และ XRP ของ Grayscale ได้รับอนุมัติจาก NYSE และมีกำหนดจะเปิดตัวในวันจันทร์ กิจกรรมของวาฬ ETH วาฬ Ethereum ได้เพิ่มสถานะ long ซื้อเพิ่มเข้าไปในตลาดช่วงที่ราคาย่อตัวลง กฎระเบียบ มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการออกกฎหมาย Stablecoin ใหม่ในสหรัฐและอินเดีย สรุปโดยย่อ ตลาด Crypto กำลังอยู่ในช่วงปรับฐานอย่างรุนแรง โดยมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค และการลดความเสี่ยงของนักลงทุนทำให้ราคาสินทรัพย์ดิจิทัลหลักๆ ดิ่งลง และเกิดการล้างพอร์ตครั้งใหญ่ ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน Crypto เคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน